ก่อนที่จะเริ่มการบวกการลบเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะคะ จากกิจกรรมการหยิบการ์ดค่ะ ถ้าหากว่าครูหยิบได้บวก3แปลว่าครูจะเดินขึ้นไป3หน่วยนะคะ หลังจากนั้นค่ะครูหยิบได้การ์ดบวก5ค่ะ ครูก็จะเดินต่อไปอีก5หน่วยค่ะ ทำให้จุดสุดท้ายที่ครูยืนอยู่คือบวก8ค่ะ ดังนั้นครูขอแทนสัญลักษณ์การหยิบการ์ดด้วยประโยชน์สัญลักษณ์การบวกค่ะ และผลลัพธ์สุดท้ายอยู่ที่บวก8ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็เลยเป็นบวก8ค่ะ ถัดมาค่ะ การหยิบการ์ดครั้งที่2ค่ะ ครูเริ่มต้นที่0ค่ะ การหยิบได้ลบ6หมายถึงการเดินลงไปด้านล่าง6หน่วยค่ะ และใบที่2หยิบได้ลบ3ทำให้ครูต้องเดินลงไปอีก3หน่วยค่ะ ทำให้จุดสุดท้ายของครูอยู่ที่ลบ9ค่ะ ดังนั้นครูขอแทนสัญลักษณ์การเดินทางของครูเนี่ยด้วยสัญลักษณ์การบวก และจุดสุดท้ายคือลบ9ดังนั้นผลลัพธ์ก็คือได้ลบ9นั่นเองค่ะ จาก2กิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนจะพบว่าประโยคสัญลักษณ์การบวกที่ครูเขียนทั้งสองเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าการเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้อยู่ในรูปการบวก หรือว่าเขียนให้อยู่ในรูปการบวกลักษณะนี้ค่ะ การบวกที่มีเครื่องหมายเหมือนกัน นักเรียนสามารถหาได้โดยพิจารณาเครื่องหมายค่ะ หากทั้งสองจำนวนมีเครื่องหมายบวกเหมือนกัน แน่นอนว่าผลลัพธ์ก็ต้องเป็นเครื่องหมายบวกค่ะ และตัวเลขที่เกิดขึ้นตรงนี้เกิดจากการนำค่าสัมบูรณ์ของ2จำนวนนี้มารวมกัน เช่น3บวก5ก็ได้8ค่ะ ในทำนองเดียวกันค่ะ หากเป็นการบวกที่มีเครื่องหมายลบเหมือนกันค่ะ นักเรียนก็จะสังเกตว่าถ้ามีลบเหมือนกัน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเครื่องหมายลบค่ะ และตัวเลขก็จะเกิดจากการนำค่าสัมบูรณ์ได้6กับ3บวกกันกลายเป็น9ค่ะ เกมถัดมาค่ะ ครูขอเริ่มในกรณีที่เราหยิบแผ่นการ์ดในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ เช่น เราหยิบได้บวก3ครูเริ่มต้นจาก0ค่ะ แปลว่าครูก็จะเดินขึ้นไปได้3หน่วยค่ะ ถัดมาค่ะ ครูหยิบได้การ์ดลบ6แปลว่าครูต้องเดินลงมาด้านล่าง6หน่วยค่ะ 3 4 5 6 ทำให้จุดสุดท้ายของครูอยู่ที่ลบ3ค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์ในข้อนี้ของครูก็จะเท่ากับลบ3ค่ะ ถัดมาค่ะ ในเกมที่2ค่ะ ครูทำการหยิบการ์ดใบแรกได้บวก7ค่ะ ดังนั้นครูก็จะเดินขึ้นไปด้านบน7หน่วยค่ะ และหยิบครั้งที่2ครูหยิบได้ลบ3ค่ะ ดังนั้นครูก็จะเดินลงมาด้านล่างจำนวน3หน่วยค่ะ ทำให้จุดสุดท้ายของครูค่ะ อยู่ที่บวก4ดังนั้นครูขอแสดงประโยชน์สัญลักษณ์การบวกลักษณะนี้ได้เท่ากับบวก4ค่ะ จากกรณีการเล่นเกมทั้ง2กรณีค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าเป็นการบวกของจำนวนที่มีเครื่องหมายต่างชนิดกันค่ะ ถ้าตัวหนึ่งเป็นบวกอีกตัวจะเป็นลบค่ะ ดังนั้นนักเรียนลองสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ โดยการพิจารณาลำดับแรกค่ะ พิจารณาเครื่องหมายค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าบวก3และลบ6เนี่ย ค่าสัมบูรณ์ของลบ6มีค่ามากกว่าค่ะ หรือนักเรียนอาจจะดูที่ตัวเลขก็ได้นะคะ ตัวเลข6เนี่ยมากกว่าเลข3ค่ะ ดังนั้นเครื่องหมายของผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นลบตามเลข6ค่ะ ส่วนผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เลข 3 กับเลข 6 เนี่ยกลายมาเป็นเลข 3 ได้ยังไงนะ แน่นอนค่ะว่าต้องเกิดจากการนำมาลบกัน ดังนั้นครูก็แค่นำเลข 6 กับเลข 3 เนี่ยนำมาลบกันก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 3 นั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกัน บวก 7 บวกกับลบ 3 เนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่าเป็นการบวกต่างชนิดกันค่ะ โดยหากครูพิจารณาเครื่องหมายนะคะ จะสังเกตว่าเลข 7 เนี่ยมากกว่าเลข 3 ค่ะ ดังนั้นผลลัพธ์ของเราเนี่ยต้องมีเครื่องหมายบวกตามเลข 7 แน่เลยค่ะ จากนั้นค่ะ เป็นการบวกต่างชนิดกันเราต้องนำตัวเลขมาลบกันค่ะ ซึ่งเลข 7 ลบเลข 3 ก็จะได้เลข 4 ค่ะ ดังนั้นการบวกที่มีเครื่องหมายต่างชนิดกันค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เครื่องหมายจะมีตามค่าสัมบูรณ์ของตัวมากค่ะ และตัวเลขที่เรานำมาบวกกันเนี่ย เราจะนำค่าสัมบูรณ์มาลบกันค่ะ ดังนั้นการบวกของจำนวนที่มีเครื่องหมายแตกต่างกัน เราจะพิจารณา 2 อย่างค่ะ 1 พิจารณาเครื่องหมายตามตัวมากค่ะ 2 ตัวเลขจากการบวกกันเราจะนำมาลบกันค่ะ